ทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะเคลียร์ห้องข้างล่างครับผม ห้องข้างล่างนี้ก็คือว่า ปกติผมจะไว้ แต่งตัวไว้เสื้อผ้าไว้อะไร เหมือนห้องเก็บของ <laughs> พอดีผมจะเคลียร์ไงเพราะว่า ซอมบี้มันบ่นผมว่ามันขึ้นบันไดแล้วมันแบบ เมื่อย <laughs> เมื่อยแต่จริงๆก็มันก็ลำบากไงขึ้นบันไดขึ้นข้างบน ผมก็เลย เคลียร์ก่อน เนี่ยคือผมทำความสะอาดห้องนี้ใช่ไหม ผมวางแผนไง จริงๆก็ไม่ใช่ว่า นางบ่นที่ว่าขึ้นบันไดหรอกเพราะว่าผมวางแผนว่าเดี๋ยวมันจะต้องลืมตาทุกคนมันจะต้องความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นใช่ไหม ตอนนี้ผมก็จะเคลียร์ห้องนี้ เดิมทีมันเป็นห้องเก็บของห้อง แต่งตัวห้องสารพัดอย่างทุกคนนึกภาพไหม ห้องนี้ผมพอดีผมจะติดแอร์แล้ว คือเวลาเด็กๆลืมตาหรือเกิดผมต้องทำอะไรเนี่ยก็จับมันมาขังไว้ตรงนี้ก็ได้ทุกคนนึกภาพไหมคือมันจะออกง่ายออกด้านนอกนึกภาพไหม ขังตรงนี้หรือห้องเพราะห้องครัวมันก็น่าจะวุ่นวายเพราะว่ามันน่าจะ จอมแก่นเหมือนกันแต่ตรงนี้มันจะปลอดภัยทุกคนเห็นไหมมัน ง่ายอ่ะมันง่ายคุมง่ายอ่ะทุกคนนึกว่าไหม ผมก็นอนคิดเมื่อคืนนี้ทุกคน เห็นไหมห้องนี้เพราะว่าบรรยากาศดีด้วยไง มองออกไปก็จะเป็น ด้านหน้าบ้านผมครับผม เดิมทีอ่ะ <coughs> เผื่อในอนาคตนะ เผื่อผมทำเป็น <laughs> coffee ไอ้ไม่ใช่ไอ้ shop เหมือนทำร้านกาแฟเล็กๆเป็นบ้านกาแฟบ้านซอมบี้ก็ได้นะเผื่อ FC มาหาแล้วมัน นึกภาพไหมมันก็ต้องมีอะไรที่กิจกรรม ทานกาแฟบ้างอะไรเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้เรื่องการทำร้านนะทุกคนเรื่องภาษีอ่ะ ผมก็เลยแบบ เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ถูกหวยก่อน แต่ถ้าถูกหวยจริงผมทำจริงนะทุกคนเพราะว่าเราทำเล็กๆอ่ะเหมือนบ้านกาแฟทุกคน เห็นไหมบ้านกาแฟแล้วเวลา FC มา ก็จะได้มา ชื่นชมกับเจ็ดประจันบานด้วยใช่ไหมผมก็อาจจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆอะไรเนี้ยนึกออกไหมแต่ไม่รู้มีรายได้หรือรายจ่ายผมไม่แน่ใจเพราะกาแฟมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะ นึกว่าไหมทุกคนผมก็จะทำเก้าอี้แบบว่าดื่มกาแฟอะไรตรงนี้ก็ว่ากันไปนะคนนึกภาพไหม เราคนทำตรงนั้นเสร็จเพราะว่ามันก็จะเราก็จะให้เฉพาะเข้าช่วงตรงนี้ด้านหน้ามันก็จะเป็นเหมือนร้านอะทุกคนแต่มันสไตล์เป็นบ้านอะแต่ผมเพราะว่าหน้าบ้านผมอาจจะเป็น ปรับให้มันที่จอดรถได้ ใช่ไหม แต่ไม่รู้จะรองรับได้ไหม <laughs> เพราะว่า FC ซอมบี้เขาเยอะ <laughs> นึกภาพไหม แค่คิดเฉยๆคิดเล่นๆสนุกสนานทุกคนเนาะห้องนี้เป็นห้องที่ลงตัวและที่จะต้อนรับเจ็ดประจันบานที่จะลืมตา นะทุกคนแล้วเวลาผมต้องทำงานบ้านงานอะไรทุกคนผมไม่ต้องไปกังวลไงต้องไปปล่อยให้ครัววิ่งนู่นวิ่งนี่ถูกไหมคือ ภายนอกอ่ะหมายความว่าด้านนอกบ้านผมปล่อยอยู่แล้วแต่ผมยังเคลียร์ยังไม่เสร็จอ่ะทุกคนสมมุติว่าไอ้ตรงโรงรถผมเทพื้นเรียบร้อยเลยนะอันนั้นอะ สบายเลยเพราะว่าที่เหลือมัน ยังไม่ได้เทพื้นตรงห้องครัวเห็นไหมทุกคนเห็นตรงประตูด้านหลังมาที่ผมออกไปแล้วมันจะมีเหมือนบล็อกที่เป็นร่องตรงนั้นอ่ะอันนั้นคือผมต้องเทพื้นเสมอบล็อกไงแต่มันยังทำไม่เสร็จอ่ะทุกคน นึกว่าไหมต้องมีหลายอย่างด้วยอ่ะข้างหลังด้วยอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆทำเห็นไหม ทุกคนแล้วมีตรงนี้แล้วก็เบบีทั้ง7ผมต้องมาทำงานต้องมานั่งขายกาแฟให้กับ FC ก็นั่งชม ต้นไม้ที่อยู่ในคลิปของผมทุกต้นเห็นไหมทักทายได้หมด นะอันนี้ผมละเมอไปก่อนนะทุกคน ละเมอ ขำๆไปเนาะเดี๋ยวผมกำลังดูดฝุ่นอยู่เนี่ยว่าวันนี้เขาจะมาติดแอร์ครับทุกคน การผมดูดิโอ้โห หางตั้งเลยมาเวลเนี่ย <laughs> มันไส้อะดูดิ ดูหาง <laughs> หางตั้งเลยเอามาเวลหาที่ลงไม่ได้ <laughs> หาที่ลงไม่ได้ แต่อาหารผมก็เตรียมไว้ให้นางเลยนะ ซอมบี้ ว่าเมื่อเช้านางก็กินนมไปกล่องหนึ่งทุกคน <laughs> ซอมบี้บอกขอบคุณ FC มากนะคะหนูกินนมมาทุกวันเลยถึงเมื่อวาน ทุกคนผมจะมีเรื่องเล่าให้ฟังเมื่อวานอ่ะโอ้โห ผมเอาตับมาคลุกข้าวนางกินดีดีทุกคน นึกภาพไหมกินแบบโอ้โหอร่อยอร่อยมากเลย มีเรื่องเล่าซ้อนเข้าไปอีกนะครับผมเรื่องตับคือประเด็นคือเอาตรงๆนะผมอ่ะเป็นคนกลัวเครื่องในสัตว์อ่ะยิ่งตับนี่ผมกลัวมากๆเลยกลัวที่ <coughs> จะมาจับมาเนี่ยทุกคนเข้าใจไหม ผมเลยใช้วิธีอะไรป่ะ ผมฝากป้าซื้อแล้วฝากป้าต้มให้ <laughs> จนป้าต้มให้เรียบร้อยอ่ะผมถึงเอามาแล้วมาคลุกข้าวให้นางกินอ่ะเดี๋ยวจะฝากซื้ออีก <laughs> ซอมบี้ เห็นไหม พ่อต้องทลายกำแพงทุกสิ่งทุกอย่างเลยพ่อกลัวเครื่องในพ่อก็ต้องทำให้หนูกินแต่ก็พ่อก็มีวิธี <laughs> โอ้ยเด็กๆดูดิ พวกเธอจะอ้วนกันไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ ดูดิ ดูนาโน่กับนำโชคดิแต่ผมดีใจนะนาโน่กับนำโชคดิเขากินหางตั้งเลยเขาไม่ได้แบบนี่เลยนะ แม่เขาก็เหลือบมองผมพ่อ พ่อ เหลือบมองอยู่เรื่อยเลย ผมเพิ่งทำงานบ้านเสร็จครับทุกคน ก็เดี๋ยวก็ จะไปทำอะไรหลายอย่างต่อเห็นไหมดูดิหางตั้งเลยอ่ะโอ้โหดูดิ เดี๋ยวเอ้ยนับกันได้1 2 3 4 5 6เอาอีกตัวไปไหน เดี๋ยวเธอ1 2อ๋อ <laughs> ผมก็องค์หญิงไปไหนองค์หญิงอยู่ข้างในทุกคนดูดิ ไอ้ยันพื้นอยู่ข้างในอ่ะไม่ใช่แบบนี้นะดูดิขานางนี่ยัน ไอ้ปากแม่ ครบทุกคนก็1 2 3 4 5 6 7ซ่อนอยู่ข้างในน่ะ องค์หญิงอ่ะองค์หญิงหลบอยู่ข้างในอ่ะโอ้ยดูดิ ทุกคน ดูดิโหยเดี๋ยวมาเวลนี่มันจอม ปีขโมยมากเลยอ่ะดูดิปีนขึ้นข้างบนเลยนะมาเวลเนี่ย ทุกคน เรามาไล่ดูกันนะทุกคนทุกคนให้จำได้นะนี่พี่มาร์คจำได้ง่ายมากเลยพี่มาร์คแต่ตัว สีเข้มพี่มาร์คเนี่ยนี่พี่มาร์คพี่ใหญ่คนโตอันนี้แจ็คสันแจ็คสันคือตัวสีแดง แจ็คสัน ส่วนแม็กกี้เห็นไหมหลังเขาจะสีดำแต่เขาเอาโทนแดงกับหลังสีดำ ส่วนมาเวลไม่ต้องพูดถึงดูดิจอมกากันเลยมาเวล องค์หญิงใครไปนอนทับองค์หญิงขนาดนั้น <laughs> องค์หญิงเหรอ ไอ้แจ็คสันนี่แบบโอ้ยนอนทับองค์หญิงโอ้ยดูดินำโชคเรา กับนาโนะดิเฮ้ยเธอ พวกเธอกินแบบมีมารยาทได้ไหมอ่ะโอ้กินแบบ <laughs> กินแบบหิวมากเลยทุกคนโอ้นี่ใครโอ้นี่แม่ซอมบี้โอ้แม่ซอมบี้แม่ซอมบี้เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวพ่อนมให้นะเอานมให้อีกนะโอ้แม่ซอมบี้นอน คือนางอะก็จะ เดี๋ยวนี้นางดีดีนะเข้าห้องน้ำก็เข้าเป็นเวลาไม่ทะเลถลายไป เหยียบโคลนอะไรโน่นนี่นั่นน่ะ น่ารักและยิ่งผมไอ้เทหินเนี่ยนะเวลานางชอบเดินนะ เดินออกจ็อกกิ้งอะไรของนางถ้าเวลานางไม่ได้ไปนอกบ้านนางก็จะเดินสองรอบวนสองรอบ พื้นมันก็จะเป็นหินใช่ไหมมันก็ไม่สกปรกมากไงเราขึ้นมาเราก็เช็ด นิดๆหน่อยๆแล้วพวกเธอรู้ไหม ถ้าพ่อทำห้องนั้นเสร็จอะห้องนั้นอยู่ตรงชั้นล่างนี่เองทุกคน ห้องนั้นเสร็จนะโอ้โห และเธอก็สะดวกเราไม่ต้องขึ้นข้างบนสะดวกมากขึ้นแต่เวลาเราทำอะไรเนี่ยง่ายอุ้ยมีคนมา โอเคแค่นี้ก่อนนะ ทุกคน ตอนนี้ช่างแอร์เขามาแล้ว ตอนนี้เขากำลัง เตรียมที่ จะติดกับห้องซอมบี้เห็นไหม ช่างเขามาทำแล้วพอดีเขาเดินสายด้านบนเนี่ย มันต้องขึ้นช่องนี้เห็นไหม ช่องนี้แต่ก่อนผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำเป็นช่องอะไร ช่องปีน เมื่อกี้เกิดการระทึกมากเลยพอดี บันไดมันเอาไม่อยู่ <laughs> แต่ก็ผ่านไปด้วยดี ตอนนี้พี่เขากำลังจะติดแอร์ทุกคน
เนี่ยพอระดับเนี่ย
ครับ เอาเนาะประมาณนี้นะ
บนม่านเนี่ยนะ
ครับผม
พอแอร์มันจะออกมา
ได้
ประมาณขนาดนี้
ครับ พอดีพี่เขาถามว่าเอาระดับตรงนี้ไหมอะไรอย่างนี้ เห็นไหมทุกคนตรงนี้ถ้าเราติดแอร์แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดอากาศช่วงร้อนๆน่ะเหมือนที่อาทิตย์ที่แล้วที่มันอยู่ไม่ได้เลย คือซอมบี้เขาก็จะมาอยู่ในห้องนี้ มันก็ดีกว่าที่ผมต้องพานางขึ้นไปข้างบนเนี่ย ถ้าไม่สะดวก ตรงนี้มันจะเปิดกว้างได้นะทุกคนเห็นไหม เหมือนที่ผมเคยบอกอะว่าโหถ้าทำเป็นร้านกาแฟเนาะ แต่ถ้าร้านกาแฟคนมาเยอะมันก็เดี๋ยวดูคิดดูก่อนอีกทีหนึ่งเพราะมันต้องใช้งบประมาณ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็ส่วนใหญ่เห็นไหม แต่ถ้ามันเป็นร้านกาแฟมันก็นั่งดื่มดีเนาะ แต่ถ้าเป็นร้านกาแฟให้แต่ FC <laughs> มันจะได้ไหมที่แบบว่า ร้านกาแฟ ขายให้แต่ FC อะไรประมาณเนี้ยคือบุคคลทั่วไปไม่ขายเลยกลัวคนมันมาเยอะแล้วมันบ้านเราหลังเล็กด้วยไงทุกคน นึกภาพไหม คือเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมพูดแบบ ไปงั้นละ เดี๋ยวเราไปดูซอมบี้ก่อน เป็นไงลูก คือซอมบี้เขาจะไม่กวนไงทุกคนเพราะว่าข้างนอกเขาทำงานใช่ไหมช่างเขามาทำงานซอมบี้เขาก็นอนอยู่ตรง เด็กหลังครัวเห็นไหมซอมบี้เขาก็นอนนะหนูนอนเถอะพ่อไม่ได้กวนพ่อมาดูไงว่าหนูเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนอนเถอะนอนหลับไป เนี่ยเพราะว่าเด็กๆเขานอนอยู่ผมไม่อยากกวนเขาดูดิ เด็กๆเขานอนปลุกปุยกันด้วยนะ <laughs> นอนดูดิองค์หญิงเราก็นอนนะมาเวลนอน นอนคนละทิศทาง ส่วนซอมบี้ก็หนูนอนเลยลูกนอนพักผ่อนนะลูกนะนอนนอนนอนลงไปโอ้นอนลงไปโอ้นอนลงไป นอนนอนนอนพ่อมาดูเฉยๆไงลูกพ่ออยู่ด้านหน้านะพ่อดูเขาทำแอร์ก่อนนะลูกนะ พ่อดูว่าเขาทำอะไรยังไงเพราะว่าเมื่อกี้อ่ะ โหยพ่อกลัวนึกว่าบันไดมันจะร่วงใส่ทีวีพ่อ กลัวเลยเมื่อกี้ถ้าผมไม่อยู่อ่ะ ดีนะผมรีบวิ่งไปคว้าอีบันไดทันนะบันไดมันเลื่อนเนี่ยทุกคนเขากำลังจะลงมา เกือบเลยอะ เดชะนะผมว่าเป็นเพราะชนะ เฮ้ยทุกคนพูดถึงผมขนลุกนะทุกคนเนี่ย คือชนะบอกว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในสิ่งไม่ดีขึ้นในบ้านเด็ดขาดเลยชนะเขาบอกเงี้ย ผมไปขอบคุณชนะหน่อยก่อน ชนะ ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ระทึกบันไดมันร่วงลงมาตรงช่องเพดานน่ะ คนเขาเกือบตก แต่ไม่ได้ตก ดีบันไดที่ไม่ไปโดนทีวีพัง ฉันว่าเธอ น่าจะเป็นเพราะเธอนะ ขอบคุณมากๆนะชนะ จ้ะพ่อซอมบี้ ฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหลัง ไม่มีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้แน่นอน ฉันดูแลอยู่จ้ะพ่อซอมบี้ ขอบคุณมากจ้ะ ชนะ ฉันไปก่อนนะชนะนะ